วันนี้พามาดูของดีของจังหวัดลพบุรีนะครับ ดินสอพองครับ รู้จักดินสอพองกันไหมครับ นี่ <laughs> อันนี้ไม่ใช่นะครับ อันนี้มุก ดินสอพองคือหน้าตาแบบนี้ครับ มันจะเป็นดินสีขาวๆนะครับ ภาษาอังกฤษเรียกว่า marl นะครับ เต็มไปด้วยแคลเซียมคาร์บอเนตที่จังหวัดลพบุรีเนี่ยมีเยอะมากเลยครับ เดี๋ยวพาไปดูขั้นตอนการทำแต่ละวิธีว่าทำยังไงบ้างครับ ขั้นตอนแรกนะครับเขาก็จะขุดลึกลงไปในชั้นดินสอพองนะครับขุดขุดขุดแล้วก็เอาดินขึ้นมาตากไว้นะครับกองสูงๆแบบนี้เลย จากนั้นเขาก็เอาน้ำมาฉีดล้างแบบนี้ครับได้สีเหมือนชานมเราก็ใส่ไข่มุกแล้วก็กินได้เลยเอ้ยไม่ใช่ครับก็เอาชานมแบบนี้นะครับไปกรองเพื่อเอาเศษดินเศษหินเศษฝุ่นออกนะครับที่มันไม่ได้เกี่ยวข้องกับดินสอพองนะครับแล้วก็ทิ้งไว้ให้ตกตะกอนแบบนี้ครับเนื้อดินสอพองที่ตกตะกอนแล้วเนี่ยก็จะนวลๆแบบนี้นะครับเหมือนครีมทาผิวเลยครับต่อมาเนี่ยเวลาที่เขาจะหยอดนะครับเขาก็ต้องตีก่อนให้มันฟูๆนะครับสมัยก่อนเนี่ยเขาก็ใช้มือตีนะครับแบบกล้ามขึ้นเลยแต่สมัยนี้มีเครื่องมือช่วยนะครับก็ปั่นปั่นปั่นแบบนี้แหละ จากนั้นก็ใส่กล่องนะครับแล้วก็หยอดออกมาเป็นหน้าตาเหมือนขนมอารัวแบบนี้แหละครับน่ากินไหมครับหยอดเสร็จปุ๊บเราก็ปล่อยตากแดดทิ้งไว้นะครับแดดจัดๆเนี่ยวันหนึ่งก็แห้งแข็งเซ็ตตัวเรียบร้อยครับจากนั้นเนี่ยเราก็ตักนะครับเขย่าเขย่ากรองฝุ่นออกอีกเล็กน้อยแพ็คใส่ถุงพร้อมขายได้เลยครับ ก้อนใหญ่ๆแบบนี้ทำตลอดนะครับไม่ได้ทำเฉพาะช่วงสงกรานต์ ก้อนแบบนี้ไว้ส่งโรงงานครับแต่ว่าที่เป็นเม็ดขนมอารัวเนี่ยไว้ทำช่วงสงกรานต์เท่านั้นครับโรงงานเนี่ยจะซื้อไปแล้วก็บดบดบดจนละเอียดแล้วก็เอาไปผสมได้หลายอย่างนะครับเช่นธูปอาหารสัตว์ยาสีฟันยันสีทาบ้านเลยครับ